ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ศึกตลาด เอ็ม พี วี ของญี่ปุ่นนั้นก็เริ่มระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเล่าถึง สาม รุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจาก Honda Stepwgn กันก่อนที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ มาดูกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง งานออกแบบนะครับก็จะมีความแตกต่างกันแต่ไม่เยอะถึงขนาดแบบคนละโลกเลยนะครับ สำหรับรุ่นธรรมดานั้นก็จะใช้ชื่อว่า Stepwgn Air แนวคล้ายๆกับ MacBook Air หรือไม่ก็ iPad Air ยังไงไม่รู้นะ แต่ดีไซน์นั้นก็สังเกตดูว่ามันจะมีความเรียบง่ายอยู่อย่างเช่นกระจังหน้านะครับ ก็จะมีรูอยู่แค่ช่องบนนะครับ แล้วก็มีรูซ้ายขวาฝั่งละสามจุด ไฟหน้านั้นแน่นอนนะครับว่าทุกรุ่นเป็นแบบ แอล อี ดี เพียงแต่ว่างวดนี้ก็จะมาเป็นแบบ Multi Reflector ที่จะมีการสะท้อนแสงอย่างเรียบง่ายเลย มันไม่ได้แบบโปรเจคเตอร์เหมือนกับที่ผ่านมานะ พร้อมกับไฟหรี่ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี แต่ก็จะมีไฟเลี้ยวซ่อนอยู่ข้างในด้วยเช่นกัน เหมือนจะไม่ใช่ sequential นะครับ ส่วนกันชนหน้านะครับ ก็จะมีช่องอยู่สองช่องก็คือช่องด้านบนสำหรับกระจังส่วนล่างที่สังเกตไหมว่าจะมีรอยบากมาเว้าต่อเนื่องกัน กับช่องดักลมที่จะมีช่องแบบถี่ๆนะครับ พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าที่มาแบบทรงเรียบง่ายเลย ขณะเดียวกันด้านข้างนะครับ ก็จะมีบานกระจกที่ดูใหญ่โต แต่ว่าเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมแล้วก็อาจจะลดขนาดลงมาหน่อย เพราะว่ารุ่นเดิมนั้นอาจจะดูใหญ่โตเกินไป พร้อมกับมือจับประตูที่มาในทรงเรียบเลย กระจกมองข้างก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็แปะกับประตูแล้วก็ทำฐานสีดำซะใหญ่เลย พร้อมกับมีกระจกมองมุมไว้ข้างล่างอีกด้วย ส่วนล้อลอยนั้นคาดว่าน่าจะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งลวดลายนั้นก็จะเป็น ห้าก้านสามเหลี่ยมกับ ห้าก้านขีดนะครับ อ่ะ เรามาดูสปาด้ากันดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ข้อแตกต่างก็อยู่ที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าสังเกตไปว่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้น โดยจะมาแบบช่องตาข่ายทิปก็คือว่ามันจะเป็นแบบกัดลายไว้เลย ถ้าที่จริงแล้วนะครับ ช่องต่างๆนั้นก็จะมีแค่ข้างบนกับข้างล่างเท่านั้น พร้อมกับกรอบโครเมียมตัว ยู ด้านล่าง ไฟหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ กันชนหน้าก็ปรับทรงใหม่นะครับ ก็จะมีแผงช่องดักลมลายตาข่ายตกแต่งที่สีดำเงา ส่วนด้านข้างนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ นอกจากล้อลอยนั้นพ่นสีแต่ยังคงลายเดิม ซึ่งที่ผ่านมานั้นก็จะมีการเปลี่ยนลายให้ดูแตกต่างขึ้น พร้อมทั้งชายล่างนะครับ สังเกตให้ดีว่าจะมีเส้นโครเมียมรอบคันเลยทีเดียว โอเค เรามาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับสำหรับด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบทรงยาวเฟื้อยเลยทีเดียวนะครับ ช่วยให้ถึงฮุนไดสตาเรียยังไงไม่รู้ ส่วนรุ่นธรรมดานั้นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับโคมใส พร้อมกับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ตั้งแต่ไฟเลี้ยวไฟถอยถึงไฟท้ายหลักเลยทีเดียว โดยจะมีคิ้วโครเมียมบริเวณกระจกหลังด้านล่างอีกด้วย พร้อมกับกันชนหลังที่มาในทรงเรียบง่ายมากเลยครับ สังเกตดีๆว่าจะมาพร้อมกับชายล่างสีเมทัลลิกแถบทับทิมสะท้อนแสงแบบแนวนอน แต่ยังดีที่ประตูหลังมาเป็นแบบไฟฟ้า พร้อมสามารถบันทึกความจำได้ แน่นอนนะครับ ในเมื่อมาแบบนี้ปุ๊บ ประตูที่เคยเปิดเป็นแบบประตูบานที่ห้านั้น ก็ถูกตัดออกไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าเออตัดออกก็ดีเพราะว่าด้านท้ายนั้นดีไซน์ไม่ค่อยสวยเลย หรือจะไม่มีกันชนหลังทำให้ดูน่ากลัวไปนิดโอเคนะครับก็ต่างคนต่างใจเนาะสำหรับขนาดตัวถังนั้นก็ยังไม่หลุดออกมาณเวลาดังกล่าว และสีรถนั้นแม้จะหลุดออกมาแล้ว แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวไว้เล่าภายหลังดีกว่านะครับ โอเค พอเข้ามามองภายในปุ๊บ สังเกตว่าภายในนั้นก็จะดูมีคุณภาพมากขึ้น วัสดุบุนุ่มอะไรต่างๆ ก็เยอะขึ้นอย่างชัดเจนเลย เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมพบว่าความซับซ้อนอะไรต่างๆ ก็เริ่มลดลงไปนะครับ มาตรวัดและชุดเครื่องเสียงอะไรต่างๆ นั้นก็จัดเรียงมาแบบให้ดูใช้งานง่ายขึ้น สังเกตดีๆว่าช่องแอร์นั้นก็ยังคงเอกลักษณ์จาก Civic เลย เพียงแต่ว่าไอ้ตรงที่ปรับนั้นก็จะเป็นแบบครีบเหมือนเดิม มันไม่ใช่การปรับเหมือนกับ Civic ชุดเครื่องเสียงที่เห็นนี้ก็จะเป็นขนาดจอ สิบ นิ้ว พร้อมกับฟังก์ชันเยอะแยะ ซึ่งขอยังไม่บอกครับว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวเข้ามาบอกภายหลังอีกทีนึง แต่แน่นอนครับว่ารองรับ Honda Connect เช่นเคย ระบบปรับอากาศนะครับก็เป็นแบบแยกฝั่ง Dual Zone อย่างที่เห็น แต่จะมีสวิตช์ปรับด้านหลังมาให้ต่างหากด้วย คันเกียร์ก็ยังคงเป็นแบบปุ่มกดไฟฟ้าเฉพาะรุ่นไฮบริดเท่านั้น แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็ยังคงเป็นแบบรางตรงเช่นเคย ทั้งนี้ก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮมาให้ตามสูตรของรถยนต์ในยุคปัจจุบันเลย และสังเกตอีกจุดหนึ่งว่าช่องเก็บของนั้นก็กลับมาเยอะเหมือนเดิมด้วย แค่ฝั่งผู้โดยสารนั้นก็มีถาดมีเก๊ะเก็บของถึงสองชั้น พร้อมกับที่วางแก้วมาให้อีกด้วย แผงประตูก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ย ยังไงก็ตามมีข้อสังเกตก็คือว่า รุ่นนี้ก็ยังคงใช้อะไหล่จาก Honda Civic เอฟ อี อยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยสามก้าน พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่คุ้นเคย มาตรวัดที่เป็นแบบจอแสดงผลขนาด สิบจุดสอง นิ้ว กราฟิกอะไรต่างๆก็คล้ายกันนะครับ แม้กระทั่งมือจับประตูสวิตช์กระจกไฟฟ้านั้น โอเค ใช่เลยครับ มันคือ Honda Civic เอฟ อี แต่น่าเสียดายนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ยังคงตัดแสงด้วยก้านปรับอยู่ดี เบาะนั่งนะครับ ยังคงเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่างวดนี้ก็จะมาเป็นแบบ Captain Seat ก็คือเบาะแยกทั้งคู่นะครับ ทั้งรุ่นธรรมดาที่เป็นโทนสีอ่อน แล้วก็รุ่น Spada ที่จะเป็นโทนสีเข้มขึ้น พร้อมจุดเด่นนะครับ มีที่รองขามาให้ ซึ่งก็มาในสไตล์เดียวกับ Alphard แล้วก็ Odyssey แต่เขาบอกเลยว่าหลังจากนี้ Honda Odyssey ก็จะยุติการทำตลาด เพราะว่ายอดขายนั้นก็ลดลงเข้าไปทุกที โดยจะมี Stepwgn รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Spada Premium Line เข้ามาแทนที่ แต่ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีออปชันอะไรบ้างที่เด็ดดวงนะครับ แน่นอนว่าเขาบอกแค่ว่ามีเครื่องยนต์เบนซินธรรมดา แล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริด แต่ถ้าให้ผมเดานะครับน่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร จาก Civic เอฟ อี แล้วก็เครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร อี เอช อี วี จากรุ่นเดิมนั่นเอง ซึ่งยังไงก็ตามรุ่นใหม่จะเป็นยังไงบ้างก็รอดูกันต่อไปนะครับ พร้อมกับข้อมูลแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าข้อมูลเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ